สวัสดีจ้ะ เรามารีวิว น้ำสายเขียวที่ซื้อมา สองขวด สองสี อันหนึ่ง relaxing citrus น่าจะมะนาวมะนาว ส้มๆ อีกอันหนึ่ง calming chamomile เอาดูแล้วฟังฟังจากที่หลังจากที่อ่านแล้วคิดว่าอันนี้น่าจะรสอ่อนๆกว่า เราลองอันนี้ก่อน อืม อ่า กินอะไรเนี่ย สี สีมันชาเขียวอะเนาะ No taste มันคือน้ำจืดๆ แล้วก็ มีกลิ่นเขียวๆ อืม ลองอันนี้
มีน้องบางคนเขาบอกว่า ไอ้รสใสๆเนี่ย เหมือนกินหญ้า
จริง คือมันเป็น มันเป็นน้ำแล้วก็แบบ แล้วก็กลิ่นเขียวๆอ่ะ เออ ไม่รู้จะอธิบายยังไง พี่ปั๊บมาเลย ไม่รู้จะอธิบายยังไง อันนี้ โห มันไปกลิ่นมันตีกัน เพราะมันแก้วเดียวกันนะเปล่า หรือเปล่า เดี๋ยวดมก่อน กูดมโดยที่แบบ อืม อันนี้จะมีรสปลาแรมปลาแรม แบบหวานปลาแรมปลาแรมอ่ะ เหมือนพวก vitamin water อ่ะ ที่มันจะมีหวานเบาๆนิดๆอะไรอย่างเงี้ย อันนี้กลิ่น ถ้าดมกลิ่นอย่างแรก เออ อย่างเดียวตอนแรกอ่ะ คิดว่า เคยเห็นไอ้น้ำยาปรับอากาศกระป๋องกระป๋องที่เขาใส่ในแท็กซี่อ่ะ แต่ก่อนเนี้ย สมัย สมัยแต่ก่อนอะเนาะ ประมาณนั้นแหละ อืม สรุป
อืม
<laughs> กินแล้วอารมณ์ดีหรืออารมณ์เสียดีเนี่ย <laughs>
เดี๋ยวรอผลสักครึ่งชั่วโมงดูดิว่ามันทำให้อารมณ์ดีขึ้นจริงไหม
อ่า เขาว่าครึ่งชั่วโมงเหรอ แล้วมันต้องกิน มันต้องกินทั้งขวดไหม มันถึงจะอารมณ์ดีอ่ะ
<laughs>
คือแล้วเรากินครึ่งแก้วอย่างเงี้ย มันจะให้ผลไหมอ่ะ
ไม่เป็นไรก็เดี๋ยวเราก็ไปกิน
โอเค
แล้วเดี๋ยวมาลองผลกันสักครึ่งชั่วโมง แต่ถามว่าถ้ารสชาติกับกลิ่นตอนเนี้ย ก็ไม่ค่อยผ่าน
คือ คืออันนี้กลิ่นมันไม่ได้แรงขนาดนั้นนะ
อืม
มันก็ คิดซะว่ากินวิตามิน เหมือนถ้าคิดว่า แบบไอ้พวก ไม่ ไม่ได้คิดอะไรมากอะไรเงี้ย ก็เหมือนกับกินวิตามิน water อะ เพียงแต่ว่าอันนี้มันไม่ได้มีวิตามินไง ใช่ปะ มีกลิ่นที่โดดเด่น relax L-theanine ประโยชน์ที่พบได้ตามธรรมชาติ ในชาเขียว มีเทอร์ปีนจากสารสกัดธรรมชาติ มีกลิ่นที่โดดเด่น relax อืม เดี๋ยวอีกครึ่งชั่วโมงตามมาดูนะ ว่าจะอารมณ์เสียหรือเปล่า ไป กินข้าวก่อน สรุปผล <laughs> สองขวดนี้ โดยส่วนตัวไม่อิน เพราะว่ากินไปแล้วก็เฉยๆนะ ครึ่งชั่วโมงก็ไม่ได้เกิดอะไรขึ้นมา ถ้าถามว่ามันทำให้อารมณ์ดี เหรอ ตอนนี้อารมณ์เสียมากกว่า เพราะขวดหนึ่งสามสิบบาท บ้าบอ น้ำเติมแต่งกลิ่น เติมรส ขวดละสามสิบบาท ค่ะ ลองดูนะคะ <laughs> ใคร ใครชอบกินชาเขียวอะไรเงี้ย เออ อยากจะลอง หาสิ่งใหม่ๆให้กับชีวิต เป็น เป็นการเปลี่ยนบรรยากาศ หรือแบบว่ากลัวจะคุยกับเขาไม่รู้เรื่องอะไรเงี้ยเนาะ เออ ก็ลอง ลองกิน กินให้รู้
แล้วเป็นไงมาบอกด้วยนะ
เออ เป็นยังไงมาคอมเมนต์บอกกันด้วยนะจ๊ะ โอเค จบการรีวิวน้ำสายเขียวแต่เพียงเท่านี้ ยังไงช่วยกดไลค์กด Subscribe ให้กันด้วยนะจ๊ะ แล้วเจอกันครั้งหน้าเราจะพาไปทำอะไรไปดูอะไรหรือไปกินอะไร ติดตามตอนต่อไป โอเค บ๊ายบาย เจอกันจ้า